สวัสดีพี่น้อง FC ครับคลิปนี้เราไปหาอาการของเครื่องยนต์เครื่องนี้กันนะครับที่ว่า ลูกสูบก็ใหม่นะครับนี่ใหม่อย่างที่ทุกท่านได้เห็นเลยนะครับไม่แทบไม่มีร่องรอยของการใช้งานเลยนะครับทีนี้ ลูกสูบลูกนี้ใหม่ๆเลยแต่ทำไมนะครับรถคันนี้มีอาการควันไหลเราจะมาเริ่มทำการหาสาเหตุกันก่อนเลยนะครับพี่น้อง FC สำหรับเวฟ125คันนี้นะครับนี่ลูกสูบก็ไม่มีรอยเบรกนะครับดูจากแหวนแล้วแหวนก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะแหวนก็ไม่ได้แบบว่าเลื่อนมาตรงกันแต่อย่างใดนะแหวนก็ยังคงอยู่คนละส่วนคนละฝั่งกันอยู่นะครับแล้วทีนี้ รถคันนี้นะครับมีอาการควันไหลนะครับในส่วนของเรื่องเครื่องดังนั้นนะครับอาจจะดังมาจากสลักปลายก้านนะครับเพราะว่ารถคันนี้น่าจะนะ ใช้คำว่าน่าจะน้ำมันเครื่องแห้งมาแล้วเกิดปัญหาขึ้นตรงที่ว่า สลักปลายก้านติดนะครับพอสลักปลายก้านติดแล้วมีการคว้านเกียร์ปลายก้านนะครับทำให้ปลายก้านมันหลวมมากเกินไปนะครับมันก็เลยมีเสียงดังน่าจะเกิดมาจากส่วนนี้นะ นี่ผมโยกดูรู้สึกว่ามันจะหลวมอยู่ตรงปลายก้านนะครับถ้าตัวโคนก้านไม่หลวมนะ ทีนี้นะครับปลอกสูบนะครับปลอกสูบเราก็ดูแล้วนะครับ เงาดีสวยดีนะครับไม่มีร่องรอยของบาดแผลไม่มีร่องรอยของลูกสูบเบรกลูกสูบติดแต่อย่างใดนะครับพี่น้อง FC แต่ถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับเราจะดูได้เลยนะครับว่าฝาสูบนะครับมันเปียกนะครับเปียกจากน้ำมันเครื่องไหลขึ้นมาที่ห้องเผาไหม้นะครับพี่น้อง FC นะ อันนี้เรามองว่านะครับน้ำมันเครื่องนะครับมันไหลเข้ามาห้องเผาไหม้เนี่ยนะครับมันเข้ามาได้อย่างไรนะครับเข้ามาเยอะขนาดนี้นะครับพี่น้อง FC นะ คิดว่ายังไงพี่น้องคิดว่ายังไงนะเนี่ยสำหรับฝาสูบเนี่ยมันมีเขม่าเราดูได้เลยนะครับและรถคันนี้เพิ่งทำเครื่องมาใหม่ๆด้วยนะครับพี่น้อง FC นะ หลายๆท่านนะครับก็อาจจะมีข้อสงสัยอยู่แล้วแหละนะครับหลายๆท่านอาจจะมีข้อสงสัยบางท่านก็นะครับคงวิเคราะห์ไปเรื่องของซีลวาล์วนะครับบูชขาวาล์วนะครับบางท่านก็อาจจะวิเคราะห์มาเรื่องของปลอกสูบนะครับ เรื่องของแหวนนะครับทีนี้เราจะมาดูกันนะครับว่ารถคันนี้เครื่องยนต์เครื่องนี้นะครับที่เขาทำเครื่องมาใหม่ๆเนี่ยลูกก็ใหม่นะครับปลอกก็สวยนะครับแต่ทำไมรถคันนี้นะครับมีอาการควันไหลเนี่ยให้ดูปลอกเลยนะครับนี่ฝาสูบนะครับมันเปียกเขม่านะครับพี่น้อง FC เดี๋ยวเรามาไล่ทำการตรวจเช็คพร้อมๆกันนะ จุดที่ผมสงสัยมากที่สุดนะครับก็คือเรื่องของปลอกสูบนะครับมันน่าจะ เกิดสาเหตุมาจากปลอกสูบนะครับน้ำมันเครื่องมันต้องขึ้นมาฝั่งนี้แน่นอนนะครับในความคิดของผมนะเพราะว่าถ้าน้ำมันลงซีลขาวาล์วนะครับควันมันจะไม่ขโมงโฉงเฉงนะครับมันจะไม่เยอะขนาดนั้นนะครับพี่น้อง FC แต่อันนี้มันกลายเป็นรถขายหมูปิ้งเลยนะครับ ดังนั้นในรถคันนี้ที่ได้ทำการคว้านเชื้อสูบมาคงยังไม่นานนะเท่าที่เราดูจากหัวลูกสูบนะคงคว้านมาไม่นานนะผมจะใช้วิธีเดิมสูตรเดิมๆของผมก็คือ การวัดแหวนภายในกระบอกสูบนะผมจะใส่แหวนลงไปในลักษณะแบบนี้นะครับผมจะวัดหัวกลางท้ายนะครับวัดดูว่า มีแสงลอดเข้ามาไหมระหว่างนะครับแหวนกับกระบอกสูบนะครับถ้าปลอกสูบไม่กลมขัดไม่หมดรอยแน่นอนครับมันต้องมีแสงลอดเข้ามาอยู่แล้วล่ะนะครับพี่น้อง FC ซึ่งก็เป็นวิธีดั้งเดิมเป็นสูตรดั้งเดิมของผมที่ได้ทำการตรวจเช็คมานะครับสำหรับ การคว้านเสือสูบคว้านมาแล้วจะกลมไม่กลมนะครับผมก็จะทำการตรวจเช็คแบบนี้เสมอนะครับ เรื่องของปากแหวนนะครับห่างนิดนึงนะครับห่างนิดเดียวนะครับ 0.02 0.05 นี่ ตัวนี้ไม่มีผลนะครับไม่มีผลนะถ้าอยู่ในเกณฑ์ประมาณนี้นะครับพี่น้อง FC นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เครื่องยนต์เครื่องนี้นะครับ เสือสูบเสือนี้ จะ กลมหรือไม่กลมนะครับอันนี้เดี๋ยวผมขอทำการถอดแหวนก่อนอ้าวถอดอ้าวทีนี้เอาแหวนลงไม่ได้เอาลูกสูบลงไม่ได้ยังไม่ถอดแหวนลานนะครับพี่น้อง FC นะ ผมจะถอดแหวนลานออกนะครับเพื่อเอาลูกสูบไปดันแหวนนะครับดันแหวนให้มันอยู่ในตำแหน่งที่เราจะต้องทำการตรวจเช็คนะครับพี่น้อง FC เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับอันนี้ เราจะใช้ไฟฉายส่องนะครับใช้ไฟฉายส่องนะครับส่องเข้าไปแบบนี้นะครับเพื่อที่จะทำการตรวจเช็คนะครับว่าระหว่างนะครับ ระหว่างเสือสูบนะครับกับกระบอกเสือสูบนะครับกระบอกสูบของเราเนี่ยกับแหวนนะครับมันสนิทกันหรือไม่นะครับอันนี้ เราก็เอาไฟฉายมาส่องแล้วก็เอียงหานะครับเอียงหาตำแหน่งนะครับว่าตำแหน่งไหนนะครับมันจะมีแสงรอดหรือไม่มีแสงรอดนะครับถ้านิดๆหน่อยๆเท่าเส้นผมก็โอเคปล่อยผ่านได้แต่ถ้ามันเยอะมันก็ไม่ได้นะครับพี่น้อง FC นะอันนี้แหวนตัวบนนะครับแหวนอัดตัวบนนะ เมื่อกี้เช็คตรงกลางปลอกสูบไปแล้วตอนนี้มาเช็คตรง เมื่อกี้เช็คหัวนะครับตอนนี้มาเช็คตรงกลางนะครับเรามาเช็คตรงกลางนะเท่าที่เราสังเกตปากแหวนตัวบนมันจะฟิตดีนะปากแหวนตัวบนฟิตนะดูดีๆนะครับปากแหวนตัวบนถือว่าฟิตนะนี่ระยะห่างปากแหวนแค่นี้ถือว่าโอเคอยู่นะครับอยู่ในค่ามาตรฐานอยู่นะครับประมาณ 0.05 มิลลิเมตรนะครับดูด้วยสายตาก็ประมาณนี้แหละ นะครับไม่ถึงมิลแน่นอนนะครับไม่ถึงมิลก็ไม่เกินค่ามาตรฐานนะครับพี่น้อง FC นะก็ถือว่ารับได้อยู่นะครับ ทีนี้นะครับเราก็มาสอดส่องหากันสักนิดนึงนะครับ ตรงหัวนะครับตรงหัว ไม่มีตรงกลางไม่มีมาดูตรงท้ายปลอกบ้างนะครับทีนี้ตรงท้ายปลอกเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้เอาไฟฉายส่องเข้าไปเหมือนเดิมเลยแล้วก็หมุนไฟฉายเอียงหาด้วยนะครับเอียงหาด้วยนะครับว่าจะมีตำแหน่งไหนที่จะมีแสงลอดมาหรือเปล่านะครับพี่น้อง FC นะ เราต้องหาด้วยนะครับถ้าเราไม่หา นะครับ ถ้าเราไม่หาเราจะหาสาเหตุไม่เจอเลยอย่างน้อยเราก็ต้องเช็คปลอกสูบก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปเช็คเรื่องของชุดซีลวาล์วนะครับพี่น้อง FC นะเอาละนะครับทีนี้ก็เป็นการตรวจเช็คนะครับปากแหวนตัวที่2นะครับพี่น้อง FC โอ้ พี่น้องเอาแหวนใส่เข้าไปปั๊บคือจางปางแนวนั้นแหละครับพี่น้องนะครับ โอ้ยเบิดเท่านั้นแหละครับพี่น้องแต่ปากแหวนห่างประมาณนี้นะครับปากแหวนห่าง2มิล3มิลปานนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องนะครับ เรียบร้อยเลยนะครับจบเกมเลยนะครับเอา มุมนี้เป็นยังไงเนาะมุมนี้เนาะรู้สึกว่า ในสายตาผมจะเห็นแสงแวบๆนะมุมนี้มุมที่ไฟฉายอยู่นะครับแต่ว่าจากกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะเมื่อกี้เห็นอยู่แวบๆนะครับเห็นอยู่แวบหนึ่งนะทีนี้นะครับ ปลอกสูบกับแหวนนะครับมีรอยนิดนึงนะครับก็ไม่น่าจะมีผลอะไรมากมายนะครับมุมนี้มุมที่เอาไฟฉายส่องอยู่ตอนนี้เมื่อกี้ผมเห็นอยู่แวบหนึ่งนะมีนิดเดียวนะครับ แต่นะครับเรื่องของปากแหวนนี่สินะครับแหวนตัวที่2ทำไมปากแหวนมันห่างไปประมาณ2มิลกว่าๆด้วยซ้ำไปนะครับน่าจะเป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้รถคันนี้มีอาการควันไหลนะครับพี่น้อง FC เกิดมาจากแหวนตัวที่2ห่างนะครับอันนี้เป็นเรื่องของคุณภาพของแหวนแล้วล่ะนะครับพี่น้อง FC อันนี้ผมจะเทียบกันให้ดูเลยนะครับระหว่าง เนี่ยปากแหวนทั้ง2ตัวเห็นไหมแหวนตัวที่2เนี่ยนะครับโน่น ความต่างมันต่างกันชัดเจนเลยนะครับแหวนตัวที่2มันห่างมากเลยนะครับน่าจะเกิดมาจากสาเหตุนี้แหละนะครับที่ทำให้รถมีอาการควันไหลนะครับสำหรับแหวนตัวที่2นะน่าจะเป็นความผิดปกติของตัวแหวนนะครับของเกรดของแหวนก็แล้วกันนะครับก็ฟันธงไปอย่างนั้นนะครับเอาละในคลิปหน้าเดี๋ยวเราไปทำการรื้อชุดฝาสูบกันดีกว่านะครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้น่าจะเป็นสาเหตุมาจากจุดนี้แหละนะครับพี่น้อง FC